หลังจากปีแรกที่ saudi arabia สร้างแรงสั่นสะเทือนด้วยการดึงซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกเข้าสู่ลีก ปีที่ สอง กลายเป็นบททดสอบสำคัญ หรือเป็นเพียงกระแสชั่วคราวท่ามกลางโลกฟุตบอลที่เปลี่ยนเร็วไม่แพ้เกมในสนาม จากการคว้าตัวนักเตะชื่อดังอย่างโรนัลโด benzema neves และเนย์มาร์มาร่วมลีกในซีซั่นแรก ลีกฟุตบอล saudi arabia กำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ สอง ซึ่งหลายฝ่ายจับตาว่าโมเดลนี้จะสามารถเดินหน้าสู่ความยั่งยืนได้จริง หรือแค่จุดไฟแฟลชที่ดับไปในไม่ช้า หลังจากความตื่นเต้นในปีแรกเริ่มคลี่คลาย ความท้าทายใหม่ก็เริ่มปรากฏให้เห็น นักเตะบางรายมีข่าวย้ายทีมโดยเฉพาะ benzema และ neves ที่เคยตกเป็นข่าวกับสโมสรยุโรป แต่ benzema ยังคงอยู่กับอัลอิติฮัดต่อไป พร้อมคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ส่วน neves แม้ได้รับความสนใจจากปอร์โต แต่ยังคงเลือกอยู่กับอัลฮิลาลต่อ ขณะที่มีรายงานว่า kante อาจถูกยืมตัวไปเล่นให้กับอัลฮิลาล ซึ่งสะท้อนว่านักเตะยังคงมีบทบาทในลีก แม้จะเป็นดีลแบบชั่วคราวก็ตาม นอกจากการขยับตัวของนักเตะบางรายแล้ว ยังมีอีกประเด็นที่หลายคนจับตา คือมูลค่าของนักเตะที่ลดลงโดยเฉพาะเนย์มาร์ที่รวมจาก สามสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท เหลือ สิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ ห้าร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทในสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ จากอาการบาดเจ็บและการลงสนามที่จำกัดจากลีกที่เคยพึ่งพาดาราไว้ใกล้ retire ซาอุกำลังพยายามวางรากฐานใหม่ผ่านพลังของดาวรุ่ง เพื่อลดการพึ่งพาดาราดัง ลีกเริ่มให้ความสำคัญกับนักเตะอายุน้อยเช่น มาร์กอส เลโอนาร์โด ที่ยิงไป สิบเจ็ด ประตูให้กับอัลฮิลาลในฤดูกาลเดียว นอกจากนี้ยังเชื่อมโยงกับนโยบายวิชั่น สองพันสามสิบ ของรัฐบาล ที่เน้นพัฒนาระบบกีฬาเยาวชน สร้างโครงสร้างพื้นฐาน และสร้างพันธมิตรกับเอกชน เช่น มาเดน บริษัทเหมืองแร่แห่งชาติ ที่กลายเป็นผู้สนับสนุนหลักของลีก เพื่อยกระดับวงการฟุตบอลในระยะยาว ปีที่ สอง ของลีกซาอุจึงไม่ใช่แค่การรักษาความดังอีกต่อไปแล้ว แต่คือการปรับตัวเพื่อความยั่งยืน ทั้งในด้านกลยุทธ์นักเตะ การพัฒนาเยาวชน และการวางรากฐานระยะยาว โดยมีวิชั่น สองพันสามสิบ เป็นเข็มทิศสำคัญสำหรับอนาคต แม้ลีกฟุตบอล saudi arabia จะอยู่ในช่วงของการทดลองและปรับสมดุล แต่พัฒนาการในปีที่ สอง แสดงให้เห็นถึงความพยายามสร้างรากฐานที่มั่นคง ไม่ใช่แค่ในสนาม แต่รวมถึงการพัฒนาเยาวชน ระบบบริหารและภาพลักษณ์ระดับโลก หากแนวทางนี้เดินหน้าอย่างต่อเนื่อง อนาคตของลีกซาอุอาจไม่ใช่แค่ลีกของนักเตะช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพ แต่กลายเป็นหนึ่งในเส้นทางใหม่ของโลกฟุตบอลยุคต่อไป ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ